สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ทาง Facebook Live ของ KTBST นะครับรายการ Financial Shop วันนี้นะครับแล้วก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์และบริการที่น่าสนใจจากกลุ่มบริษัท KTBST กันนะครับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับแน่นอนว่าในช่วงตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมามาจนถึงเดือนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีหลายปัจจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศที่มีผลต่อการลงทุนอยู่พอสมควรเลยนะครับหลายเรื่องเลยที่เราเห็นกันตามหน้าสื่อนะครับทั้งเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเรื่องเงินเฟ้อนโยบายการเงินของสหรัฐราคาน้ำมันรวมไปถึงความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ กำลังจะก่อเป็นเป็นเป็นรูปแบบของสงครามหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับแต่เป็นความตึงเครียดที่มีเตรียมกำลังจะใช้กำลังทางทหารอยู่กันอยู่ในในในเวลานี้นะครับต้องบอกว่า กลยุทธ์การลงทุนยังไงในจังหวะนี้ที่น่าสนใจรวมถึงผลิตภัณฑ์การลงทุนอะไรที่น่าจะเหมาะสมสำหรับการลงทุนในช่วงนี้นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับ Product Manager ของบลจ.วีนะครับที่จะมาแนะนำกองทุนเด่นที่น่าสนใจกันในวันนี้นะครับคุณพัทยานั่นเองนะครับน้องโซ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เขมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะในวัน
อันนี้เนาะอืมครับ
ค่ะ ก่อนก่อนที่จะเข้าสู่ Product ที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ
อืม
โซ่เองก็ต้องขอขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านด้วยนะคะสำหรับปีที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็สนับสนุน
อืม
V มาโดยตลอดนะคะโดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยทาง V เองค่ะพี่เข็มก็มีการออกกอง ไอ พี โอ ทั้งหมด เจ็ด กองทุนด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน thematic ต่างๆอย่างเช่นกอง
อืมครับผม
V Aqua Semiconductor นะคะหรือเป็นในแนวโน้มทางด้านเทคโนโลยีนะคะหรือเป็นการลงทุนในยุโรปต่างๆแล้วก็มีใน thematic ที่เป็น Cannabis ด้วยนะคะก็รวมๆแล้ว
อ่า
เราก็ทั้งหมดครอบคลุมทั้งหมด เจ็ด กองทุนด้วยกันที่เราได้นำเสนอกองทุนใหม่ให้กับนักลงทุนนะคะในภาพรวมปัจจุบันค่ะ V ก็มีกองทุนทั้งหมด on shelf นะคะทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด กองทุนค่ะแล้วก็
ยี่สิบเจ็ดลงทุนอืม
ใช่ค่ะแล้วก็หวังว่านักลงทุนทุกๆท่านนะคะจะยังให้ความไว้วางใจแล้วก็สนับสนุน V ต่อๆไปด้วยค่ะ วันนี้ก็
อ่าครับผมอืม
ตั้งไว้ก่อนด้วยค่ะ
ครับต้องบอกว่าเป็นกองทุน ยี่สิบเจ็ด กองทุนที่เราออกมาตั้งแต่จัดตั้งกันมานะครับต้องมีทั้งกองทุนทั้งในและต่างประเทศก็นักลงทุนท่านไหนสนใจกองทุนไหนก็ลองเลือกดูได้นะครับและแน่นอนว่าวันนี้จะมีอีกหนึ่งกองทุนที่น้องโซ่จะมาแนะนำเป็นโอกาสการลงทุนสำหรับในจังหวะนี้กันนะครับน้องโซ่ครับเป็นยังไงครับกองนี้
ได้ค่ะ เป็นกอง V Europe ค่ะเป็นจริงๆเป็น Trigger Fund นะคะเดี๋ยวงั้นโซ่ขออนุญาตแชร์เริ่มแชร์ Presentation เลยนะคะจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันค่ะ
อ๋อ ครับ ได้เลยครับ อ่าวันนี้บลจ.วีจะพาไปยุโรปกันนะครับนี่
<laughs> อยู่ในไทยค่ะแต่ว่าใจและก็เอ่อภาคตานะคะได้ไปท่องยุโรปกัน
ใช่ยัง ครับ รอไปเที่ยวยุโรปกันอยู่นะฮะลงทุนกันไปก่อนนะครับแล้วค่อยตามไปเที่ยวกันได้นะฮะ
ค่ะเรา ใช่ ใช่ค่ะจริงๆเรามองว่ามันเป็น opportunity ที่ดีเพราะเรามองว่าถ้าเกิดมันมีการ reopening เมื่อไหร่เนี่ยเอ่อนักท่องเที่ยวยังไงก็ต้องล้นยุโรปแน่นอนใช่ไหมคะ
อืมใช่ใช่
เป็นประเทศแรกๆที่คนคิดถึงแล้วก็อยากกลับไปเที่ยวกลับไปช้อปปิ้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะครับอืม
เรามองว่าจังหวะนี้เราก็อยากจะล็อกเป้าหมายโอกาสในการลงทุนค่ะเพื่อเอ่อให้เห็นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะโดยสำหรับกอง V Europe เอ่อ แปด เอ็ม นะคะเป็นกอง Trigger Fund ค่ะตั้งเป้าหมายในการยกเลิกโครงการไว้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาแปด
อืม
เดือนด้วยกันนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวโซจะค่อยๆอธิบายไปนะคะว่าเอ๊ะอะไรคือมุมมองสำคัญที่เรามองว่ายุโรปมันน่าสนใจนะจังหวะนี้นะคะ
ครับ
เริ่มแรกเลยค่ะขออนุญาตพูดถึงภาพรวมก่อนสำหรับกองทุนนี้นะคะอย่างที่บอกไปว่า หกเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา แปด เดือนจากการลงทุนหุ้นนะคะในกลุ่มประเทศแถบยุโรปค่ะที่มีแนวโน้มเติบโตตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะแล้วก็ Trigger Fund กองนี้ค่ะมีความจุดเด่นก็คือเราไม่ได้เป็นแบบ buy and hold นะคะ buy and hold หมายความว่ายังไงหมายถึงว่าซื้อมาแล้วก็ถือยาวนะคะรอจนกว่ามันจะคลิกใช่นะคะสำหรับกองนี้เป็นแบบ
อืม
active allocation ค่ะคือจัดพอร์ตโดย Fund Manager ของทางบลจ.วีนะคะอาจจะผสมผสานในการลงทุนผ่าน อี ที เอฟ หรือหุ้นรายตัวก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นบริษัทต่างๆที่มีการจดทะเบียนในตลาดหุ้นยุโรปหรือมี exposure จากการประกอบธุรกิจในยุโรปก็สามารถลงทุนได้เช่นกันเพราะฉะนั้นการปรับพอร์ตเนี่ยจะมีตลอดระยะในเวลา แปด เดือนนะคะเพื่อทำยังไงก็ได้ให้ trigger กองใน หกเปอร์เซ็นต์ ให้ได้นะคะโดยที่ Fund Manager ก็พยายามจับจังหวะการลงทุนค่ะเน้นลงทุนในจังหวะที่ตลาดมีระดับราคาน่าสนใจตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะคะเพราะฉะนั้นในนี้ภาพรวมค่ะโซ่ก็จะมาอธิบายให้ฟังว่าความน่าสนใจในการลงทุนยุโรปมันคืออะไรบ้างนะคะแล้วรายละเอียดของกองทุนเปิดยุโรปเนี่ยที่มันเป็นโมเดล
อ่าครับ
portfolio ในเริ่มแรกเนี่ยมันมีการลงทุนในกองทุนไหนบ้างนะคะเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายให้ฟังต่อไปนะคะเริ่มแรกเลยเนี่ยจากการตัวเลขคาดการณ์การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ฝั่งยุโรปอยู่ฝั่งนี้นะคะในปี สองพันยี่สิบสอง คือตรงนี้ จะเห็นได้ว่ายุโรปมีการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็โดยเปรียบเทียบเนี่ยไม่ว่าจะเปรียบเทียบกับ ยู เอส เองนะคะหรือ global เองเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการฟื้นตัวการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยที่ดีกว่าโดยเปรียบเทียบนะคะจากไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ยู เอส หรือ global ถัดมาค่ะแล้วในแง่ของกำไรที่แข็งแกร่งของบริษัทที่จดทะเบียนในยุโรปเองเนี่ยก็มีการเติบโตอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีการคาดการณ์ที่ดีนะคะโดยกำไรจากบริษัทจดทะเบียนยุโรปซึ่งไม่รวมอังกฤษนะคะกราฟจากทางด้านซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่ามีการถูกปรับประมาณการขึ้นนะคะมากกว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนทั่วโลก ของ อี ยู X ยู เค นะคะคือแท่งสีน้ำตาลส่วน global เนี่ยคือแท่งสีชมพูก็จะเห็นได้ว่าในยิ่งเป็นช่วงต้นเดือนสองพันต้นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะเห็นการคาดการณ์ที่ปรับตัวสูงขึ้นโดยเปรียบเทียบกับ global นะคะแล้วก็จากข้อมูล หก เดือนย้อนหลังเนี่ยก็ยังพบอีกว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนในยุโรปค่ะยังถูกปรับประมาณการเพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงกว่าหุ้นอื่นๆทั่วโลกนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ยู เอส เองนะคะหรือทางด้านของหุ้นเอเชียเองนะคะขวามือเนี่ยเส้นสีดำจะเป็นของ Stoxx Europe หกร้อยนะคะเป็นตัวแทนของหุ้นยุโรปแล้วก็เส้นสีออกแดงๆเนี่ยเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะคะตัวแทนของหุ้น ยู เอส แล้วก็เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ Asia Pacific Index นะคะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลหกเดือนย้อนหลังก็จะเห็นว่ากำไรการเติบโตของกำไรบริษัทหุ้นยุโรปเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะในช่วงที่ผ่านมา ทีนี้ถึงแม้ว่านักลงทุนหลายๆท่านอาจจะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นยุโรปมีการปรับตัวลงอย่างมากนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะหุ้นยุโรปคือเส้นสีดำนะคะตัวแทน represent จาก Stoxx Europe หกร้อย Index เนี่ยมันมีการ rebound ค่ะหรือการฟื้นตัวนะคะที่เร็วกว่า
อืมอืม
เมื่อเปรียบเทียบกับทางด้านหุ้นของอเมริกาเองนะคะหรือทางด้าน เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market เองจะเห็นว่าพอมันตกมาปุ๊บเนี่ยในสองอันนี้นะคะยังมีการลงต่อแต่ของยุโรปเนี่ยเริ่มผงกหัวขึ้นนะคะแสดงให้
อืมกระโดดขึ้นมากระโดดขึ้นมาแรงเลยนะวันนี้อืม
ใช่ค่ะแสดงให้เห็นว่าอะไรนะคะแสดงให้เห็นว่าเมื่อใดก็ตามที่มันมีการตกลงมาเนี่ยยังมีนักลงทุนอีกจำนวนหนึ่งในการรอที่จะเข้าซื้อนะคะเป็น bottom fishing นะคะโดยเฉพาะตลาดหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานแข็งแกร่งซึ่งเราเชื่อว่าหุ้นในทวีปยุโรปเองเนี่ยมีปัจจัยค่อนข้างแข็งแกร่งพอสมควรนะคะอย่างที่บอกไปไม่ว่าจะเป็น earnings ที่ออกมา ทีนี้เนี่ยจากผลสำรวจนะคะของนักลงทุนในเดือนล่าสุดของเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง ของ Goldman Sachs เองเนี่ยก็แสดงให้เห็นค่ะว่านักลงทุนส่วนใหญ่ค่ะถึงประมาณร้อยละ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเชื่อมั่นว่าในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยหุ้นยุโรปเนี่ยจะ performance ได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็น ยู เอส เป็น Asia ex Japan เป็น Other Emerging Market นะคะแสดงว่าก็มีนักลงทุนหลายคนที่รอจังหวะในการเข้าซื้ออยู่นะคะแล้วก็อาจจะมีมุมมอง positive อย่างเช่นพวกเราๆนะคะที่มองว่าถ้า reopening เนี่ยยุโรปน่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็ว ในขณะเดียวกันค่ะก็มีความเป็นไปได้สูงค่ะว่าการปรับฐานของหุ้นทั่วโลกเนี่ยน่าจะใกล้นะคะหรือ เรียกได้ว่าเกือบจะใกล้สิ้นสุดแล้วนะคะเห็นได้จากอะไรนะคะเห็นได้จากอันนี้เป็นดัชนีของหุ้นเทคโนโลยีที่ยังไม่มีกำไรนะคะเทียบกับดัชนี NASDAQ หนึ่งร้อย Index นะคะซึ่งเป็นตัวแทนของหุ้นเทคโนโลยีในภาพรวมเนี่ยปรับลดลงมาค่ะใกล้เคียงกับระดับที่มันเคยแตะจุดต่ำสุดมาแล้วเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่ามันใกล้ที่จะ
อืม
bottom out แล้วนะคะณจุด และอีกหนึ่งอีกหนึ่งปัจจัยสนับสนุนนะคะเรามองว่า หุ้นคุณค่านะคะมีโอกาสสำหรับในปีนี้นะคะ value stock เนี่ยน่าจะ outperform growth stock เพราะฉะนั้นในทวีปไหนล่ะที่มีพวก value stock เยอะนะคะ ในหุ้นยุโรปค่ะมีสัดส่วนของหุ้น หุ้นคุณค่านะคะหรือ value stock เนี่ยมากกว่าตลาดหุ้นทั่วโลกแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับมุมมองบลจ. วี เองนะคะที่มองว่าปีนี้เนี่ย value stock น่าจะ outperform growth stock ได้จะเห็นว่า เอ็ม เอส ซี ไอ Euro คือสีส้มนะคะอันนี้เป็น sector ต่างๆที่เป็นตัวประกอบในในตัว เอ็ม เอส ซี ไอ นะคะเทียบกับ Euro นะคะเทียบกับ World แล้วก็เทียบกับของสหรัฐอเมริกาที่เป็นสีฟ้าเนี่ยจะเห็นว่าหุ้นที่เป็น value stock อย่างเช่น financial industrial material เนี่ยของของยุโรปมีสัดส่วนผสมค่อนข้างสูงนะคะ นอกจากนี้ค่ะอีก thematic หนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะหลายๆ house หลายๆนักลงทุนเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญมากยิ่งขึ้นคือทางด้าน อี เอส จี score นะคะหรือบริษัทที่มีความยั่งยืนในการดำเนินงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
อืม
environment ทางด้าน social ทางด้าน governance เนี่ยเนื่องจากอะไรนะคะเนื่องจากประวัติที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าบริษัทที่สามารถ outperform ได้ดีจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างถ้าเรียกชัดๆก็คือมีธรรมาภิบาลที่ดีนะคะการที่มีธรรมาภิบาลที่ดีมีความโปร่งใสในการสามารถตรวจสอบได้เนี่ยมันก็ทำให้ความยั่งยืนในการดำเนินธุรกิจเนี่ยมันยาวนานมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นผลดีต่อนักลงทุนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย thematic ของ อี เอส จี ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจึงเห็นได้ว่ามาค่อนข้างแรงและทวีปไหนล่ะบริษัทกลุ่มไหนที่ มี อี เอส จี score ที่ค่อนข้างดีแน่นอนค่ะว่าหนีไม่พ้นบริษัทในทวีปฝั่งของยุโรปนะคะจากกราฟเนี่ยจะเห็นว่าแท่งสีส้มนะคะ
อืม
คือเป็นบริษัททั่วโลกแท่งสีฟ้าเนี่ยคือบริษัทในยุโรปจะเห็นว่าเครดิตของเขาเนี่ยเรตติ้งของเขาเนี่ยจะอยู่ในระดับ Triple A กับ Double A สูงมากนะคะในหุ้นที่จดทะเบียนในในฝั่งยุโรปเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เกิดความมั่นใจนะคะในการเลือกเข้าไปลงทุนในกลุ่มธุรกิจหรือกลุ่มบริษัทนั้นๆได้
อืม
ทีนี้พอมองภาพรวมแล้วจะไม่พูดทางด้าน valuation หรือระดับราคาคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ในสไลด์นี้ค่ะก็เลยนำข้อมูลมาให้ทุกๆท่านได้เห็นกันนะคะ เป็นการเปรียบเทียบระดับราคาที่เหมาะสมตามปัจจัยพื้นฐานหรือ valuation นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน พี อี นะคะ price to earning ratio หรือว่า พี บี นะคะ price to book หรือว่าทางด้านการเติบโตของกำไร earnings growth นะคะ แล้วก็อัตราผลตอบแทนคือ dividend yield เนี่ย เปรียบเทียบเลยระหว่างหุ้นยุโรปนะคะ หุ้นอเมริกา แล้วก็หุ้นทั่วโลกเนี่ย ก็จะเห็นว่าหุ้นยุโรปมีความน่าสนใจมากที่สุดนะคะ จะเห็นได้จากตัวเลขที่เทียบกันจากทั้ง สาม กลุ่มนี้นะคะ ตัวเลขของ Stoxx Euro หกร้อย เนี่ยตัวเลขที่จะต้องสูงก็สูงกว่า ตัวเลขที่ควรจะต่ำก็ต่ำกว่านะคะ เพราะฉะนั้นจึงเรียกได้ว่ามีความน่าสนใจในการลงทุนในจังหวะนี้นะคะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยบลจ.วีก็เลยเล็งเห็นนะคะว่าเราสามารถล็อกเป้าหมายของ หกเปอร์เซ็นต์ ภายใน แปด เดือนได้นะคะ จึงเป็นที่มาของกองทุนเปิด V ยุโรปนะคะ แปด เอ็ม หรือเรียกสั้นๆว่า V Europe แปด แปด เอ็ม นะคะ แล้วก็ในช่วงเริ่มแรกเนี่ย Portfolio Model ค่ะ ก็จะเป็นการผสมผสาน อี ที เอฟ นะคะ คือฝั่งของ Value เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันมีผสมของฝั่ง Momentum คือฝั่งของ Growth Stock เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Enhanced Return จากทางด้าน Automobiles นะคะ ที่เรามองว่าในหุ้นในกลุ่มของยุโรปที่เป็นทางด้าน Automobiles เนี่ยมันยัง undervalue อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นในภาพรวมค่ะ ก็เป็นการผสมผสานระหว่าง value กับ growth stock นะคะ เพื่อให้ผู้จัดการกองทุนเนี่ยสามารถปรับกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่ปรับเปลี่ยนหรือการเปลี่ยนผ่านของนโยบายการเงินที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ได้อย่างทันท่วงทีนะคะ แล้วก็อย่างที่โชบอกไปว่ามีการเพิ่มแล้วก็สร้างโอกาสรับผลตอบแทนจากกลุ่มของ Automobiles and Parts นะคะ เนื่องจากในโซนยุโรปเนี่ยมันยัง undervalue อยู่มาก ถ้าเปรียบเทียบกับฝั่งทาง ยู เอส นะคะ แล้วก็มองว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีการเติบโตที่สูงนะคะ จากการเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีรถยนต์ต่างๆ จากอย่างเช่นรถยนต์ที่เคยใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล พวกน้ำมัน พวกแก๊สนะคะ ไปสู่ อี วี car นะคะ ในอนาคต เพราะฉะนั้นกองนี้ก็เรียกได้ว่าครอบคลุมนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ต้องดอกจันแรงๆไว้เลยค่ะว่าอันนี้เป็น Portfolio Model เท่านั้นนะคะในระยะเวลา แปด เดือน ผู้จัดการกองทุนสามารถปรับเปลี่ยนพอร์ตได้ เวทอาจจะมีการปรับน้ำหนักการลงทุน รวมถึงอาจจะมีการนำ อี ที เอฟ ตัวอื่นๆเข้ามาลงทุนเพิ่มเติม หรือถอด อี ที เอฟ ที่เห็นในโมเดล Portfolio ออกด้วยเช่นกันนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น Active Management ที่แท้จริงนะคะ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้
อืม
ทีนี้ในเบื้องต้นค่ะสำหรับ Portfolio Model ที่กล่าวไปนะคะ เรามีการ run back test นะคะ ทั้งหมดนะคะ ใน Present หน้าที่ สิบสาม เนี่ย ก็มีการนำข้อมูลของผลการดำเนินงาน หลังจากที่ blend ทั้ง สาม กองเป็น portfolio ของ V Europe แปด เอ็ม มาแล้วเนี่ย เรา run back test ย้อนหลังค่ะว่า performance เป็นยังไงบ้าง ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ จริงๆ performance ออกมาค่อนข้างดี ยกเว้นปี สองพันสิบแปด ปีเดียวเท่านั้นนะคะ ที่มีโอกาสติดลบ ในขณะเดียวกันสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าไม่ถ้าเรามีการลงทุนตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ย ณ ปัจจุบันก็ณ ปัจจุบันอันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ หก กุมภาพันธ์นะคะกองทุนนี้ก็สามารถ enhance return มาได้แล้วประมาณ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราในระยะเวลาที่เหลือเนี่ยเราก็ยังคง
อืม
positive กับมุมมองของเราในการ blend portfolio นี้พอสมควรนะคะ ทีนี้ไปดูไส้ในบ้างค่ะว่า เอ๊ะแล้วเราแล้วสิบอันดับหลังจากที่ blend port ในในประมาณโมเดล portfolio ที่พูดไปเนี่ยมันออกมารูปร่างหน้าตาเป็นประมาณไหนนะคะ ในฝั่งของ sector ค่ะ ก็จะ weight หนักๆ อยู่ทางด้าน consumer discretionary นะคะ ประมาณ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ financial ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ทางด้าน healthcare ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ทางด้านประเทศค่ะ ก็อยู่ทางด้านเยอรมนีประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ฝรั่งเศส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยู เค ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ฝั่ง Top สิบ Holdings กันบ้างค่ะ บางชื่ออาจจะไม่คุ้นแต่เดี๋ยวพออธิบายไปก็จะร้องอ๋อทุกชื่อนะคะ เพราะเป็นอะไรที่เราคุ้นเคย
อืม
เอ็ม บี จี นะคะ ก็เป็น
อืม
Automobile ที่ผลิตรถยนต์อย่างเช่น Mercedes-Benz เป็นต้นนะคะ เอส ที แอล เอ ค่ะ เป็น Stellantis นะคะ ก็ผลิตรถอย่างเช่น Fiat Peugeot Jeep นะคะ อาจจะพอคุ้นชื่อ
อืม
นะคะ
ครับ
Valtteri ค่ะก็เป็น Volkswagen นะคะ บี เอ็ม ดับเบิลยู อันนี้คุ้นชื่อกันดีอยู่แล้วนะคะ เอ็ม แอล ค่ะ ผลิตยาง Michelin นะคะ เอสเอช
อ๋อ
อี แอล นะคะ Shell ก็เป็นบริษัทที่เป็น Oil and Gas นะคะ แล้วก็ อาร์ เอ ซี อี Race นะคะ อันนี้ก็เป็น Luxury Car Luxury Sport Car ค่ะ พวก Ferrari ต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ นะคะ บี เอ ที เอส BATS นะคะ เป็น British American Tobacco ผลิตพวกบุหรี่นะคะ อย่างเช่น Dunhill เป็นต้น ส่งออกเรียกได้ว่า global เลยทั่วโลกนะคะ เอ็ม ซี ค่ะ เอ็ม ซี เป็น luxury goods นะคะ อย่างเช่น Louis Vuitton นะคะ Kenzo นะคะ Sephora อืม Christian Dior เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิด reopening ขึ้นมาเอ่อโซคิดว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะคะหุ้นตัวนี้ขึ้นแน่นอน
อ๋อ
เพราะว่าหลายๆคน ไม่ได้ไม่ได้เดินทางไปยุโรปมานานมากแล้วนะคะ ไม่ได้ช้อปปิ้งต่างๆ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกอีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งหลักทรัพย์นะคะ ที่คาดว่าจะได้อานิสงส์จากการ
อืม
opening ตัวสุดท้ายค่ะ Novo นะคะ Novo B Novo Nordisk นะคะ ก็เป็นพวก pharmaceutical ผลิตยาต่างๆหลังจากที่พูดถึงชื่อ Top สิบ Holdings ไปแล้วเนี่ย ก็คาดว่าหลายๆท่านน่าจะคุ้นหูนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าฝั่ง
อืม
Automobiles ของยุโรปเนี่ย ทางด้าน valuation นะคะยังถูกมากเมื่อเปรียบเทียบกับ automobiles ในฝั่ง ยู เอส ที่ valuation ไปค่อนข้างไกลแล้วนะคะเราเลยมองว่ามันก็เป็น
อืม
opportunity หนึ่งนะคะในการที่จะเข้าลงทุน
ว่าพอร์ตส่วนใหญ่เราก็จะเลือกเลือกกลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์เป็นหลักเนาะโซ่ส่วนใหญ่เนาะก็เป็นเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่คาดว่าน่าจะฟื้นขึ้นมาหลังจากที่เศรษฐกิจมัน recovery กลับมาซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ฟื้นแล้วแหละเนาะเริ่มเริ่มทยอยกลับมาแล้วแต่ยังมีโอกาสที่จะในระยะแปดเดือนนี้ที่กองเราวางวางพอร์ตเอาไว้เนี่ยน่าสนใจทีเดียวเมื่อเมื่อดูจากเทรนด์ที่กำลังจะเกิดขึ้นรวมไปถึงตัวของสินค้าฟุ่มเฟือยเนาะที่อย่างอย่างของแบรนด์เนมอะไรเงี้ยซึ่งคาดว่าน่าจะกลับมาแน่นอนว่าหลังจากโควิดหายไปนี่น่าจะเกิดการช้อปปิ้งการอุตลุดหลายคนเลยทีเดียวนะที่ที่เรายังไม่ได้ช็อปกันนะโอ้น่าสนใจน่าสนใจอืม
ใช่ เห็นด้วยค่ะพี่เข็ม แล้วก็ในสไลด์ถัดมาในสไลด์หน้าที่
ครับ
สิบห้า แล้วก็ สิบหก นะคะ ก็จะเป็นการลงรายละเอียดรายกองทุนที่เราไปลงทุนนะคะ อย่างตัวแรกเป็น iShares Edge เอ็ม
อ่า
เอส ซี ไอ Europe Value Factor นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างที่บอกไปค่ะ เขาก็จะเน้นลงทุนในหุ้นกลุ่มที่เป็น valuation มีมูลค่าที่แท้จริงต่ำกว่าเมื่อเทียบกับปัจจัยพื้นฐานนะคะ อันนี้ก็เป็นกองหนึ่งที่เรามีสัดส่วนลงทุนแล้วก็อีกกองหนึ่งก็คือ Momentum อันนี้ก็จะเน้นกลุ่มที่เป็น growth นะคะ ที่มีแนวโน้มเติบโตของระดับราคาที่สูงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกกองหนึ่งที่ที่เราเข้าลงทุน เพราะฉะนั้นในภาพรวมอย่างที่บอกไปค่ะ
อืม
ก็ก็เป็นที่มาของกองยุโรป
อืม
แปด เอ็ม นะคะ ซึ่งเป็นกองทุนรวมผสมนะคะ ระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ หก นะคะ เสี่ยงสูงค่ะ เราจะนำเสนอเปิด ไอ พี โอ ค่ะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ก็คืออาทิตย์หน้านี้เนาะ
อ่า
จะเริ่ม
วันจันทร์ที่กำลังจะถึงนี้นะครับอืมเปิดขายแล้ว
ใช่ค่ะ มูลค่าขั้นต่ำของการสั่งซื้อนะคะ ก็คือ ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็นักลงทุนพอลงทุนปุ๊บก็จะต้องถือกองทุนนี้นะคะ ไปอีก แปด เดือนข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะทำการขายคืนเมื่อมันมีการเกิดการทริกขึ้นมานะคะ เมื่อได้ หกเปอร์เซ็นต์
อืม
ตามที่ตามที่ก็ได้ได้กล่าวเรียนไปเบื้องต้นนะคะ
ครับ
สำหรับค่าธรรมเนียมการขายหน่วยลงทุนนะคะ เรียกเก็บจริงที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือภาพรวม ยูโร แปด เอ็ม นะคะ ที่อยากจะนำเสนอ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับนักลงทุนนะคะ ที่อยากจะล็อกเป้าหมายในการลงทุนชัดๆเลยว่า เอ๊ะ ฉันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์แน่ภายในกี่เดือนนะคะ กองนี้ก็อาจจะตอบโจทย์สำหรับนักลงทุนที่ที่ต้องการแบบนั้นนะคะ
อืม ครับ
เนื่องจากอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะคะ ว่ามันก็เป็นกองที่ล็อก ผลตอบแทนอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา แปด เดือนค่ะ
อ่าก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากภาพของเศรษฐกิจแล้วก็ปัจจัยปัจจัยบวกของการของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจยุโรปนะฮะต้องบอกเวลานี้เนี่ยมันกลับมาค่อนข้างค่อนข้างเติบโตอย่างน่าสนใจถ้าโซ่ดูเนี่ยนะก็ต้องต้องมองว่าในระยะแปดเดือนเนี่ยโอกาสที่จะหาผลตอบแทนในระยะสั้นที่น่าสนใจ กับกับสถานการณ์เศรษฐกิจที่กำลังกลับมาก็ต้องบอกว่าน่าลงทุนทีเดียวนะฮะเนื่องจากกองนี้ก็ต้องบอกเป็นกอง active นะที่น้องโซ่เล่าให้ฟังก็คือลงทุนในหุ้นทั้งหุ้น growth ทั้งหุ้น value แล้วก็ในส่วนหนึ่งลงทุนของในกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มรถยนต์เลยที่คาดว่ามันมันกำลังจะกลับมันกำลังจะฟื้นตัวกลับมาซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเริ่มมันเริ่มค่อยๆเริ่ม cover กลับมาละอุตสาหกรรมต่างๆหลายๆตัวนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอร์ตเนื่องจากเป็นพอร์ตเชิงรุกแต่ก็ยังวางยังวางกลยุทธ์ไว้สำหรับการปรับเปลี่ยนพอร์ตในกรณีที่คาดไม่ถึงอ่าอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยทุกคนฟังทุกคนคงจะถามว่าแล้ว เรื่องรัสเซียยูเครนล่ะกังวลไหมแน่นอนว่าก็น้องโซอาจจะลองแนะนำให้แนะนำลองเล่านิดนึงเนาะว่าภาพภาพตรงนี้เราให้น้ำหนักไงทางบลจวี
ค่ะจริงๆเรามองว่าเรื่องรัสเซียกับยูเครนเนี่ย อาจจะมองว่าเป็นแนวของทางด้านเชิงการเมืองมากกว่าเราไม่มองเราไม่ได้มีมุมมอง negative ถึงขนาดว่าเขาจะเกิดการรบกันจริงจังนะคะเรามองว่าเขาอาจจะเป็นการ
อืม
exercise power มากกว่า นะคะแล้วก็ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้มีใครที่อยากจะให้เกิดสงครามขึ้นมาจริงๆนะคะแต่ก็อาจจะต้องมีการแสดงอำนาจกันเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ย เนื่องจากพอร์ตของเรามันเป็น active allocation เอ่อเราก็มีการวาง strategy แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่าเราไม่ได้มองถึงเป็นแบบ
อืม
bad scenario ขนาดนั้นนะคะแต่ทีนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปค่ะว่าพอร์ตเรามันสามารถปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันค่ะส่วนในแง่ของอาจจะมีคำถามหนึ่งที่พ่วงมาก็คือแล้วมุมมองของทางด้านอัตราดอกเบี้ยล่ะมองว่ายังไงจะมีโอกาสในการขึ้นแล้วจะส่งผลกระทบกับพอร์ตไหมนะคะจริงๆต้องบอกว่าฝั่งยูโรโซนเนี่ยเป็น
อืม ครับ อ่าใช่ อืม
มีความกังวลทางด้านอัตราเงินเฟ้อเนี่ย ต้องเรียกว่ายังไงดีเป็นทวีปที่ไม่สามารถผลักดันอัตราเงินเฟ้อมาได้เลยในในก่อนหน้านี้นะคะจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาดำเนินนโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบด้วยซ้ำนะคะแล้วก็พยายามอัดฉีดเท่าแล้วเท่าไหร่ก็ไม่สามารถทำให้อัตราเงินเฟ้อมันขึ้นขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่ามันไม่ได้เป็น
อืม ใช่อืม
concern สำหรับยุโรปมากนักนะคะเขากลับชอบ environment ที่อัตราเงินเฟ้อนิดๆแบบนี้ด้วยซ้ำนะคะก็เรามองว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบแบบรุนแรงต่อต่อเอ่อ
อืม
sentiment สักเท่าไหร่ค่ะในทางทางด้านอัตราดอกเบี้ย
อืม แม้ว่าอเมริกาจะขึ้นห้าครั้งเจ็ดครั้งก็ขึ้นไปว่าแต่เศรษฐกิจของยุโรปไม่น่าจะปรับขึ้นไปอย่างนั้นได้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าดูถ้าดูภาพรวมมันค่อนข้างจะยังยังจะยังต่างกันอยู่นิดนึง นะครับถ้าดูตรงนี้แล้วแต่แน่นอนว่ามันก็ยังมีมันก็ยังมีเงินเฟ้อหลายประเทศนะที่ขึ้นนะน้องโซ่อย่างอังกฤษอย่างหลายประเทศแต่ก็พอมันพอมันเวทดูภาพของยุโรปแล้วเนี่ยมันมันก็เหมือนกับเป็นของประเทศใครประเทศมันพอดูทั้ง
ใช่ค่ะ ตกกันแหละ
อี ซี บี ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็บอกมันมันมันไม่เยอะเท่าอเมริกาประเทศเดียวใช่ไหมน้องโซ่อืมครับ
ก็ยังมองว่าเขาน่าจะปล่อย inflation ไปสักระยะหนึ่งอยู่นะคะสำหรับฝั่งยูโรโซนนะคะ
ซึ่งซึ่งล่าสุดก็คงอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมการประชุมล่าสุดของ อี ซี บี เนาะยังและยังยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะขึ้นหรือหรือหรือยังไงเท่าไหร่เนาะแต่แน่นอนว่าเหมือนกับมีท่าทีก็คือเหมือนกับจะมีการเริ่มเริ่มลดลดการกระตุ้นลดมาตรการผ่อนคลายในการอัดฉีดเงินเหมือนกับอเมริกาเหมือนกันมีการส่งสัญญาณออกมานะฮะถ้าดูแล้วต้องบอกว่าเศรษฐกิจยุโรปน่าสนใจฮะทั้งหน้าทั้งหน้าลงทุนในเวลานี้และทั้งหน้าไปเที่ยวนะฮะตัวของรัสเซียยูเครนเองก็ต้องเป็นที่ปัจจัยที่ต้องจับตาดูนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่า
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ มามอง
มันมันก็ยากจริงที่จะเกิดการใช้กำลังกันหรือถ้าสมมุติเกิดจริงๆเนี่ยก็คิดว่าคงจะเกิดขึ้นในระยะสั้นแล้ว ผลกระทบเนี่ยมันคงไม่ไม่ลามไปถึงในกลุ่มประเทศยุโรปแล้วในกลุ่มธุรกิจที่พอร์ตการลงทุนของเราในตรงนี้เนี่ยคาดว่าไม่น่าไม่น่าจะมาลามไปถึงขนาดนั้นเพราะโดยพอร์ตส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในไม่ได้อยู่ใน รัสเซียเท่าไหร่ไม่มีเลยใช่ไหมไม่มีเลยน้องโซ่
ใช่ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเนาะ
ณณปัจจุบันนี้
ทางนั้นก็ต้องบอกว่า อ่ามันมั่นใจได้ครับตรงนี้ก็ก็ สอบถามข้อมูลก็ได้นะครับถ้าสนใจลงทุนนะครับกองชื่ออะไรนะน้องโซ่ขอย้ำอีกทีหนึ่งเนาะวัน ไอ พี โอ อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ V ยุโรป แปด เอ็ม นะคะ เสนอขาย ไอ พี โอ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ หรืออาทิตย์หน้านี้ค่ะ เริ่มต้นลงทุนแค่ห้าพัน
โอเค
บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับเอกสารการลงทุนเพิ่มเติมนะคะ นักลงทุนสามารถติดตามได้ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วี แอสเซท ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หรือสามารถติดต่อผ่านตัวแทนสนับสนุนการขายได้เช่นกันค่ะ
อ่าก็โทรมาที่บลจ.วีได้นะครับหรือที่ทางเว็บไซต์ของบลจ.วีแล้วก็ Facebook ของทางบลจ.วีนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้แล้วก็ถ้าจะเปิดบัญชีก็เปิดได้ที่เว็บไซต์เลยนะน้องโซ่
ใช่
ใช่ไหมฮะ
เปิดได้เลยค่ะพี่เขมผ่านเว็บไซต์ของ เอ่อ V Asset เช่นกันค่ะ
อ่าครับผมนี่ก็เป็นรายการ Financial Shop วันนี้นะครับน่าสนใจทีเดียวเอากองทุนหุ้นยุโรปมาแนะนำนะครับแล้วก็มาชวนลงทุนหุ้นยุโรปกันแปดเดือนนะครับกับผลตอบแทนในระดับ หกเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจทีเดียวนะครับในช่วงในช่วงปีนี้เนาะโซน่าสนใจทีเดียวครับผมก็อันนี้ก็เป็นรายการ Financial Shop นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ติดตามกันได้ใหม่ในตอนหน้าผมน้องโซ่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ